สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเที่ยวงานไหมอีกแล้วค่ะ ป๊าด คนกำลังเริ่มทยอยมาค่ะ หลายคักค่ะพี่น้องค่ะ
หนูมักเบิ่งเดือนติ เมืองชนบทครับอำเภอชนบทชนบทอันเดียวกัน
อันนี้อิหยังเขาแสดง
เปิดเพลง มันต้องมาเบิ่งทั้งพี่
ค่ะจบไปแล้วนะคะ เคสสำหรับคีตามวยไทยนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมของกิจกรรม To Be Number One โรงเรียนฝางวิทยายนนะคะ และกิจกรรมต่อไปนะคะ ที่พวกคนทุกท่านรอคอยนะคะ ก็คือจากรำมวย ก็จะเป็นลำกรซิ่งค่ะจากหมอลำกรนะคะ
ข้าวต้มมัดหมูขนมไทย
เจ้าของคณะมาเองนะคะ
ไส้เค็มไส้มัน
วันนี้ขอเชิญพบกับน้องอริชาธัญญาพรค่ะ
เงินไทยผู้ ผาม่าน
เดี๋ยวเราสิพามาแวะเบิ่งเฮือนไทภูเด้อค่ะ ไทภูผาม่านนี่เป็นเรือนบ้านเกิดของดิฉันค่ะ ดิฉันเกิดอยู่อำเภอภูผาม่านเด้อ นี่เบิ่งเฮือนไทภูค่ะ อำเภอภูผาม่านค่ะ
อำเภอภูผาม่าน
นี่เบิ่งวิถีชีวิต
นะ
บ้านๆค่ะ
ไทยผู้แล้วก็ไทยผู้ผาม่านนี่ไง อันนี้คือข้าว เจ้าใหม่ ถุงละ35 บาท ข้าวเหนียวใหม่ถุงละ30หรือ50 30ยาแฮดก้อนแฮด
เด็กน้อยมาท่านเอาหลอดไฟมาให้เจ้ ยายเด็กน้อยท่านเอาหลอดไฟมาให้เจ้
หมูยอ
ค่ะผักกับละ10 บาทจ้ะ
หัวเท่าไรมันยาย
มันกิโล40 บาทค่ะเป็นมัน้
โอ กิโลละ40
ทำของหวานค่ะ ค่ะ
อันนี้คืออหยังนี่
อันนี้หนังวัวค่ะสำหรับทอดค่ะตัวนี้ค่ะ
โอ้หนังงัว
ตัดเป็นชิ้นเล็กๆแล้วทอดค่ะ ค่ะหนัง
ได้ละคนซื้อ สนใจยังแม่หนูผักหญ้ายังกับข้าวกับน้ำ
เป็นผัก ค่ะ ผักถุงละ 10 บาท10 บาทจ้า ค่ะ กว่าจะถือกว่าจะได้ขับ
เนี่ยปลาสมปลานั่นบ่เอาเด้อ
ปลาส้มค่ะ ของบ้านไผ่ค่ะ
สมปลา ของอำเภอใดก่อนเนี่ย
ของอำเภอบ้านไผ่ไหมค่ะ
โอ้บ้านไผ่เนาะ
ค่ะ
บ้านไผ่อันนี้ก็ปลาสมปลาสม กล้วยทอดดีละโอ้
กล้วยทอดมันทอดค่ะ
กล้วยทอดมันทอดตอนนี้มัน ถือยากนี่ละ
อันนี้มะนาวค่ะ
บ่แม่นหมักเบื่อติ โอ้ยบักนาวคือมันหน่วยใหญ่แท้ <laughs> อันนี้หมักลีดฟ้าเนาะ
ค่ะ
ปลาบักนาวมันหน่วยใหญ่คัก เอาจี้
นี่ค่ะปลาบึกเมื่อกี้ไง
จำ
ได้ปลาบึก
เขาแสดงอีหยัง
ตะลุงหรืออะไร
เอาไป7 นาที การแสดงเขาเด็กน้อย อังกะลุงอังกะลุงหนู แล้วโอเค ใส่ขา จบแล้วไปฝั่งถนนเรา
ไหนล่ะ
พูนอยู่ทั้งพูนเดี๋ยวจะพาไป
ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ
เดี๋ยวเอานั่นเดี๋ยวกัน
พ้อกันใหม่ EP หน้าจ้า